เราอะแค่อยู่ในช่วง talking stage แต่เราให้ความสำคัญกับเขามากๆ แบบที่ he may be the one อะแบบ treat เขาแบบที่เขาอาจจะเป็นคนคนนั้น แล้วเราโฟกัสแค่เขาคนเดียว แล้วฉันสมัยแต่ก่อนฉันจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราต้องโฟกัสหลาย ๆ คน แต่มันเป็นอย่างนี้ทุกคน เขาบอกว่า ฮัลโหลสักนิดก่อนจะไปทำงานแก วันนี้แค่แบบอยู่ดีๆ ก็ได้ไอเดียนี้ที่แบบอยากจะแชร์ให้กับทุกคนฟัง ด้วยความที่มัน pop up ขึ้นมา เราก็เลยรีบมาทำคลิปเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นหลายคนติดและฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่มันติด ด้วยความที่ตอนนี้ พี่แอ๋วก็เริ่มแบบ open ตัวเองเนาะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำความรู้จักกับผู้คน ซึ่งก่อนหน้านี้ฉันแบบกูโสดมากไม่มีคนคุยโสดแบบสถานะโสดแบบจริงจังไม่คุยกับใครไม่อะไรทั้งนั้น เพราะเรารู้สึกว่าเรายังไม่ firm จนกระทั่งวันหนึ่งตัดสินใจเราเอ้ยได้เวลาของกูนี่แล้วนี่หว่า ได้เวลาที่แบบจะต้องลงสนามแล้วอะไรเงี้ย ฉันจะบอกเลยว่าแก มันคือบททดสอบอันหนึ่งที่สำคัญมากๆ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครหลายคนเริ่มแบบฝึกในเรื่องของการ healing ตัวเองแล้ว ฝึกในเรื่องของการกลับมารักตัวเองแล้ว แล้วเชื่อมั่นเลยว่าตัวเองแบบโคตรรักตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะบอกแกว่าให้แกลองไปลงสนามดู เพราะในช่วงเวลาที่เราแบบกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาฝึกกับตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง กลับมาให้โฟกัสที่ตัวเองแบบ 100%ช่วงที่เรายังโสดอะมันคือการลง มันคือการซ้อมเว้ย มันเหมือนกับการ มึงจะไปวิ่งมาราธอนอะมึงยังไม่ได้ไปวิ่งอะมันก็แค่แบบลงซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันแล้วเราเข้าใจว่าเฮ้ยแม่งชิลว่ะ ออกกำลังกายแบบวิ่งมาราธอน10กิโล ชิลมากเลยซ้อมทุกวันมันได้ แต่แกจะรู้ว่ามันชิลหรือมันไม่ชิลเมื่อแกไปลงสนามแข่ง ฉันจะบอกเลยว่า มันไม่ต่างอะไรกับความรักเลยมึง คือของพี่เลยนะ สิ่งที่พี่เห็นก็คือว่า พอฉันตั้งจิตตั้งใจว่าฉันจะไปลงแข่งแล้ว คือฉันจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้คุยกับผู้คนแล้ว first impression ฉันคือรูปร่างหน้าตา รูปร่างหน้าตาลักษณะหุ่นฉันชอบผู้ชายหุ่นลีนนึกออกปะแล้วก็ชอบผู้ชายที่ดูสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ย ชอบผู้ชายที่แบบสูงอะไรเงี้ย แล้วชอบผู้ชายหน้าที่การงานดี มีความเป็นแบบ masculine อะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ชอบชอบเขามากก็อยู่ในช่วง talking stage คุยไปคุยมามันก็จะมี red flag หลายอย่างมากเลยที่มันเป็นสัญญาณบอกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้เขาอะมันอาจจะต้องมีอะไรดีในตัวเขาที่เราอาจจะต้องค้นหาอะไรเงี้ย แต่มันมีสัญญาณ red flag อะที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ว่ะไม่ได้มันต้องแบบ เขามีอะไรดีหลายอย่างมากเลย แล้วก็บางทีมันอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่ได้คบกัน ฉันบอกเลยว่าแกจะต้องเจอสถานการณ์นี้ เรายังไม่ได้คบกัน เรา อาจจะ message ที่บอกตัวเอง เรายังไม่ได้คบกัน เขาอาจจะดี นี่คือแบบแค่เรายังไม่ได้คบกันจริงๆจังๆเขาก็เลยเป็นแบบนี้ มึงหลอกตัวเองแบบนี้จ้า บอกตัวเองแบบนี้ทุกวัน จนกระทั่งมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โชคดีมันไม่นาน ไม่นานไม่ประมาณปีน่าจะเดือนเกือบน่าจะเกือบเดือนได้อะไรเงี้ยที่เราแบบคุยกันอะไรเงี้ยคุยกัน เจอกันบ้างอะไรเงี้ย สุดท้ายมันก็เลยมานั่งคิดว่า red flag มันก็มีอะเนาะ เอ๊ะแล้วกูแบบ โอเคแบบนี้ป่าวะอะไรเงี้ยคือพอ red flag มันเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่ากูโอเคแบบนี้ป่าวะ เออทำไมกูถึงแบบอยากได้อะไรแบบนี้วะนี่กูรักตัวเองแล้วหรือยังวะเออมันจะมีคำถามกับตัวเองแล้วมันจะต้องต่อสู้กับตัวเองอย่างมากเลยทุกคนฉันก็เริ่มมาต่อสู้กับตัวเองแล้วทีเนี้ยว่าเฮ้ยเอาไงวะอะไรเงี้ยเอาไงวะ ถามตัวเองแล้วทีเนี้ยว่าทำไม แกรู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ฉัน pop up ขึ้นมาได้แล้วก็สอนตัวเองขึ้นมาก็คือว่าคำว่าเพราะมึงเข้าใจว่าโลกนี้มันขาดแคลนไงอีบ้า บอกตัวเองนะจ๊ะไม่ได้บอกแก เพราะมึงเข้าใจว่าโลกนี้มันขาดแคลนไง มึงก็เลยรู้สึกว่ามึงต้องกอดเขาไว้มึงต้องรักษาเขาไว้มึงถึงมีความรู้สึกว่าไม่ว่า red flag ยังไงมึงก็ต้อง ignore เพราะว่ามันอาจจะมีเพราะว่าเขาดีเขามีลักษณะที่มึงต้องการ หลายๆอย่างแต่มึงเข้าใจไหมไอ้ความที่เขามีลักษณะที่เขาต้องการหลายๆอย่างมันมีอีกเป็น108,009คน อยู่ในโลกใบนี้อาจจะมีมากกว่านั้นมึงเข้าใจว่าเขาคือ the only one มึงก็เลยไปจากเขาไม่ได้มึงก็เลย ignore red flag มึงมี mindset ของความขาดแคลนอยู่มันบอกตัวเองอย่างนี้เลยนะทุกคน พอมันเฮ้ยเออว่ะแม่งจริงอย่างนั้นเลยว่ะแล้วประกอบกับล่าสุดเมื่อวานฉันไปกินข้าวกับเพื่อนฉันที่ Terminal 21ฉันก็ นั่งรถไปแล้วก็ฉันก็ไปเจอสายฝอเนาะชอบฝรั่งแกด้วยความชอบฝรั่งแหละ แกตลอดทางคือแกเข้าใจช่วงเวลาเลิกงานเนาะตลอดทางฉันเจอฝรั่งเยอะมาก หล่อด้วย แล้ว เดินไปในห้าง Terminal ก็เจอฝรั่งเยอะมากหล่อด้วย กินข้าวอยู่กับเพื่อนก็มีฝรั่งเยอะมากหันมามองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้าผู้ชายแม่งก็ดาดดื่นเต็มทั่วสารทิศ ทำไมกูถึงแบบโฟกัสที่ผู้ชายคนเดียววะ แกนึกออกปะทำไมเราถึงมานั่งแบบโหยหาทำไมเราถึงมานั่ง needy ทำไมเราถึงมานั่งต้องการคนคนเดียวที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรามากเท่าที่เราต้องการหรือว่าคนคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่เราต้องการ 100% เรา ignore หลาย ๆ อย่างที่มันไม่ตรงกับมาตรฐานของเรา เพราะเรารู้สึกว่าถ้าไม่ได้เขาเราจะไม่มีใคร เรา ignore ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเขาอุตส่าห์มาชอบฉัน เออ นี่แหละมันคือบททดสอบเลยอะพอฉันได้สะระตะแบบนั้นอะฉันก็เลยกลับมานั่งคิดว่า เฮ้ยแม่งแบบจริง ๆ แล้ว คนที่มีลักษณะที่คล้าย ๆ กับเขาอะมันอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพียงแค่เรายังไม่เอาตัวออกไป เจอผู้คนข้างนอกแค่นั้นเอง เราแค่ปิดโอกาสตัวเองกับคนคนนี้ เพราะเราคิดว่าเขาดีและฉันอุตส่าห์เริ่มต้นคุยกับเขาแล้ว และมันมีคำพูดหนึ่งของฝรั่งที่ฉันฟัง แล้วฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแบบ ถ้าเราปรับ mindset นั้นได้ เราจะรู้สึกชิลมากก็คือเขาบอกว่าเราผู้หญิงทุกคนหรือว่าเราทุกคนอะลองให้โอกาสตัวเองแบบนี้ดูสิว่า เวลาที่เราไปเดทใครอย่าคิดว่าฉันเดทกับคนนี้เพื่อมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้ มันให้เป็นการเดทหรือว่าการคบหาใครสักคนในลักษณะที่เราเรียนรู้กันเป็นเพื่อนกัน work ก็ work ไม่ work ก็ไม่ work แบบนั้นมันจะทำให้เรา detach ตัวเองออกมา มันจะทำให้เราไม่เกาะเกี่ยวคนคนนั้นจนเกินไป เวลาที่ให้ความรักมันเกิดขึ้นของมันเอง เวลาที่เราใช้เวลากับใคร เวลาที่เราใช้เวลากับใครไปเรื่อยๆ แกนึกออกปะมันถ้าเราต่างคนต่างใช่ของกันและกัน energy มันจะ connect กันเองด้วยตัวโดยอัตโนมัติ ซึ่งตอนนั้นอะเราก็ค่อยแบบให้ความก็ค่อยโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ระหว่างที่เราแบบยังคุยกันอยู่ ยังคบกันอยู่ ยังไปเดทกันอยู่อะไรเงี้ย ลองคิดแบบว่าฉันแค่ไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่แค่นั้นเอง หรือว่าเราอยู่ในช่วง talking stage ก็ให้คิดว่าเราอะคือการคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นเอง อย่าเพิ่งให้ความสำคัญเขามากกว่านั้น จนกว่าเขาอะจะชัดเจนกับเรา ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องชัดเจนกับเขา จนกว่าเขา อันนี้สำหรับผู้หญิงนะจ๊ะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องชัดเจนกับเขา ถ้าเขายังไม่ชัดเจนกับเรา ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโฟกัสที่เขา ถ้ามันยังไม่ได้มีอะไรที่มันการันตีว่าเราทั้งต่างคนต่างมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันและกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องไว้เชิง ไม่แสดงออกกระตกกระตาก no ค่ะ ให้เราปฏิบัติกับเขาแบบที่เขาเป็นเพื่อนเราคนหนึ่ง เวลาที่แกปฏิบัติกับเพื่อนสนิทแก หรือว่าแกแบบไปเที่ยวไหนมาไหนกับเพื่อนแก แกวางใจแบบไหน แกวางใจ แกไม่ได้วางใจว่าเขาจะรักแกหรือเขาจะไม่รักแก แกไม่ได้วางใจแบบนั้น แกแค่วางใจว่า just enjoy the moment น่ะ ก็แค่แบบช่วงเวลาหนึ่งที่เราไปใช้ด้วยกัน แล้วดูสิว่ามันจะไปในทิศทางไหน เนี่ยมันถึงทำให้ฉันมานั่งสะระตะได้ว่าเออว่ะแม่งจริงว่ะ เราอะแค่อยู่ในช่วง talking stage แต่เราให้ความสำคัญกับเขามากๆ แบบที่ He may be the one อะแบบ treat เขาแบบที่เขาอาจจะเป็นคนคนนั้น แล้วเราโฟกัสแค่เขาคนเดียว แล้วฉันสมัยแต่ก่อนฉันจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราต้องโฟกัสหลาย ๆ คน แต่มันเป็นอย่างนี้ทุกคน เขาบอกว่าผู้หญิงอะเวลาที่เราเริ่มทำความรู้จักกับใคร ให้เธอทำความเธออย่าโฟกัสที่คนคนเดียว ให้เธอแบบลองคุยไปเรื่อยๆดู แล้วก็เลือกคนที่มันใช่จริง ๆ คนที่เขาปฏิบัติกับเราแบบถูกต้องจริง ๆ หนึ่งนะ แล้วก็สองก็คือว่าจงอย่ามี mindset ว่าโลกนี้มันขาดแคลน จงอย่ามี mindset เหมือนฉันที่อยู่ในภาวะหนึ่งที่ลืมไปว่าเฮ้ยโลกนี้มันเหลือเฟือเหลือเกิน ไม่ใช่เขาคนเดียวที่มีลักษณะ100%ที่แกต้องการ มันมีอีกคนอีกหลายคนที่แบบเป็นลักษณะที่แกต้องการ และพร้อมปฏิบัติกับแกดีๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เขาไม่ได้ปฏิบัติกับแกแบบดีๆที่แบบที่แกต้องการ จงจำไว้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีเขาแค่คนเดียว บทพิสูจน์มันแค่แกแค่เดินออกจากบ้านแล้วแกก็ไปเจอผู้คนมากมายแค่นั้นเอง เออ แล้วแหละฉันก็เลยแบบมานั่งสะระตะกับตัวเองได้ ก็เลยวันนี้แบบอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเฮ้ย บาง moment อะเราคิดว่าเรา firm แล้วอะบางทีเราอาจจะต้องลงสนามเพื่อไปเช็คสำรวจตัวเองนะว่าของฉันอะอย่างของฉันอะพอฉันเริ่มแบบสะระตะได้ใช่ไหมพอฉันเริ่มสะระตะกับตัวเองได้อะมีช่วงเวลาสงสัยเอะอะฉันก็เลยแบบนั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่น่าจะไปรอดว่ะ คือฉันก็ต่อสู้กับตัวเองประมาณหนึ่งนะแก ไม่ใช่ไม่ต่อสู้นะ ฉันต่อสู้กับตัวเองประมาณหนึ่งนะ มันคือการที่มานั่งมาเห็นแล้วเราว่าเฮ้ยเวลาเราลงสนามอะเราจะมีสติมากสักแค่ไหน พอฉันเริ่มได้สติอะฉันเริ่มกลับมาเห็นแล้วว่า red flag 1 red flag 2 red flag 3 red flag 4ที่ฉันเคย ignore สุดท้ายฉันมานั่งตัดสินใจว่าเอาไงวะ ไปไหมวะ ไปต่อไหมวะ แล้วฉันก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ไปต่อละ มันไม่ใช่ ถ้ามันไม่ใช่อย่าเสียเวลาคุย และอีกสำคัญข้อหนึ่งที่ฉันสะระตะกับตัวเองได้ก็คือว่า ในเมื่อฉันต้องการ manifest คนรักดีๆอะแล้ววันนี้ฉันยังยอมรับอะไรก็ตามที่มันเข้ามาแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ฉัน100%เหมือนที่ฉันเคยเล่าให้ฟังว่ามีน้องที่มาปรึกษาว่าพี่ครับพอดีว่าหนูกำลัง manifest คนรักค่ะ ที่มีลักษณะ 1 2 3 4 แต่ตอนนี้คนที่เข้ามาคุยด้วยเยอะมากเลยค่ะ4-5 คนเลยค่ะ แต่ไม่มีใครที่มีลักษณะตรงตามที่สเปคที่หนูต้องการเลยค่ะหนูจะคุยกับเขาต่อหรือว่าหนูจะ leave ค่ะ ซึ่งตอนนั้นพี่จำได้ว่าพี่ leave พี่บอกให้น้อง leave แล้ววันนี้พี่ก็มานั่งเออแล้วทำไมกูไม่ leave วะ ในเมื่อเราต้องการ manifest ความรักดีๆอ่ะคนรักดีๆ ที่มีลักษณะที่เราต้องการ 100%ตามมาตรฐานเรา 100%แล้วเรายังยอมอยู่กับอะไรที่มันผุๆพังๆจักรวาลเขาจะเอาอะไรมาเคลียร์คือเราไม่เคลียร์หน้าตักของตัวเองอ่ะจักรวาลจะผลักอยากจะผลักเข้ามาเต็มที่แล้วไอ้คนที่มันถูกต้องสำหรับมึงเนี่ยแต่มึงยังไม่เคลียร์หน้าตักของตัวเองเหมือนกับคนที่แบบกำลังร้องห่มร้องไห้เสียดายแฟนเก่าอ่ะแล้วก็อยากได้คนรักดีๆอ่ะที่แบบอยากแล้วก็อยากได้ความรักดีๆทำไม ยังไม่มีคนรักดีๆเข้ามาแต่ยังโหยหาแฟนเก่าแกนึกออกปะ หน้าตักเรายังไม่ได้เคลียร์เลยแล้วจักรวาลเขาจะส่งมาให้ได้ยังไงวะอันเนี้ยคือพี่คิดได้แบบนี้พอพี่คิดได้แบบนี้พี่ก็เลยแบบไม่เอาแล้วว่ะคือไม่อยากเสียเวลาไม่อยากเสียเวลาชีวิต เพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่อ่ะฉันก็ ไม่ให้ความสำคัญเขานะเริ่มไม่ให้ความสำคัญเขาทันทีคือเวลาเขาทักมาก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างละเลยไปอะไรเงี้ยลองเอาไปนึกดูนะแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคือพี่ก็ไม่ได้บอกว่าพี่เก่ง 100% เพราะว่าเอาจริงๆทุกคนมันอยู่ในขั้นตอนการกระเถิบไปข้างหน้าทีละนิดทีละนิดทีละองศาด้วยซ้ำวันโดยเฉพาะคนที่พังอ่ะมาก่อนเราอ่ะพังมาก่อนเราพังแบบพังหนักมากพี่เป็นคนที่มีความเชื่อว่าความรักข้างนอกอ่ะมันคือส่วนเติมเต็มไม่ได้มีความคิดว่าความรักข้างในคือส่วนเติมเต็มเราโหยหาความรักข้างนอกตลอดเวลาจนสุดท้ายเราเริ่มมาค่อยๆ work กับตัวเอง work กับตัวเองจนเราคิดว่าแม่งกูโคตรแน่เลยแต่วันนี้ขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่มีสติ แล้วไม่ ignore red flag นานเกินไปมีสติเร็วขึ้นกว่าเดิมถ้าสมัยก่อนฉันคงหลวมตัวไปนานมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยแค่แบบยังไม่ถึงเดือนยังไม่ได้ไปถึงขั้นแบบลึกซึ้งอะสุดท้ายฉันเริ่มมีสติแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้คือ red flag แบบนี้ไปต่อไม่ได้ควรหยุดและไม่ควรเสียเวลาแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนกูไปนู่นแล้วไปเรื่อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วค่อยคิดได้ทีหลังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมีสติให้ไวแล้วก็บางครั้งอ่ะเราอาจจะต้องทำ self reflection กับตัวเองเวลาเริ่มมีความสัมพันธ์อย่างเงี้ยแล้วยิ่งเฉพาะตอนที่เราเริ่มแบบกำลังเริ่มพัฒนาตัวเองอ่ะ พอเริ่มมามีความสัมพันธ์เริ่มอยากให้ทุกคนลองมาทำ self reflection กับตัวเองบ่อยๆว่าตอนนี้รู้สึกยังไงความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงโอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมมีอะไรในตัวเขาที่เราชอบมีอะไรในตัวเขาที่เราไม่ชอบเช็คแบบถอยมาเป็นคนดูพิจารณาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถอยมาเป็นคนดูพิจารณาเราจะมองทุกอย่างเป็นกลางแต่ถ้าเกิดว่าเราเช็คด้วยอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราเราจะเข้าข้างตัวเองและเราจะเข้าข้างเขา ลองดูนะทุกคนหวังว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าคลิปนี้พี่ก็เพิ่งนึกได้เมื่อกี้พี่ก็เลยมาทำนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะไปทำงานแล้วสวัสดีจ้า